สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ กำลังจะมืดท่านผู้ชมนะครับ วันนี้วันที่ 11 กันยายน 2568 นะครับ พามาครัวข้างเล้าของยายจอย พี่สาว จังว่าบ่าวเฒ่ากลับมาบ้านว่าฝนตกบ่ บอกพี่น้องเบิ่ง
แห้งเลยอะ มีแต่
ฝนตกแฮงบ่
ใหญ่ ใหญ่
นะครับ
แห้งโดนเติบ
ฝนตกแฮง
มีแต่เม็ด
จังว่า เอ้า ครัวยายจอยคือ
ท่วมอีกแล้ว
คือน้ำท่วมท่านผู้ชม สวัสดียายจอย
ค่ะ
ยายน้ำตาร่วงกลับบ้านไปแล้ว
แล้ว
นะครับ กำลังจะมืดเด้อพี่น้องเด้อ นี่พามาเบิ่งครัวพี่สาว ครัวยายจอย ครัวง่ายๆ พี่น้อง
ครัวง่ายๆ
ครัวง่ายๆๆ
พื้นบ้าน ง่าย
ครัวข้างเล้า เฮ็ดหยังกินมื้อนี่
ลาบปลา
ลาบปลา
ลาบปลา ต้มหัวปลา
บ่าวเฒ่าได้
ปลามาให้
ปลามาหา มาฝาก
ฝากเอื้อย
นะครับ ปลามาฝากพี่สาวยายจอยกับยายน้ำตาร่วงพี่น้องนะครับผม ก็เลยว่ากินปลานี่แหละ ถ้ากินเนื้อ ปลาเนี่ย หมูเนี่ย
ย่างละ
สลับกันพี่น้อง อันไหนเป็นแต่แซ่บกันซื้อมาฝากพี่สาวพี่น้องแวะตลาด มื้อนี้พี่น้องนะครับ เห็นเจเพิ่นมาติดธุระนะครับท่านผู้ชม คืนนี้นะครับ อาจจะบ่ได้เบิ่งเมนูนะครับ แต่ว่าได้ปลามาให้เจเพิ่นด้วยกัน ตาวินจะเป็นพ่อครัว ตาวินเพิ่นจะต้ม
เพิ่นจะต้ม
เพราะว่าแม่ครัวติดธุระว่าซั่น มื้อนี้เจปากแดงเจลอตเตอรี่ติดธุระ นะครับ เอานะครับ บ่เป็นหยังท่านผู้ชม ก็เลยพามาเบิ่งครัว ครัวพี่สาว ครัวยายจอยใส่ล่ะ ต้มแล้วบ่
เนี่ย
ใส่ล่ะ ไปย่างไปย่างไปเบิ่งดู ครัวง่ายๆ เพิ่นใส่ถ่านเนี่ยพี่น้อง ครัวง่ายๆ นี่พี่น้อง ครัวแต่สมัยพ่อสมัยแม่ อยู่ไง อยู่ง่ายๆ ต้มแล้วเหรอบ่
เดี๋ยวแล้ว อันนี้กิน
เอา คือท่านได้ใส่ต้นหอมใส่หยังบ่
เดี๋ยวให้ใส่ ใส่แล้ว
ซ้ำนี่กินจักคนนี่สองเฒ่าบ่
เด็กน้อยเขาบ่มามื้อนี้
โอ้ กินสองเฒ่าพี่น้อง
เฒ่า
กินสองเฒ่า ครัวง่ายๆ นี่คือพี่สาวกับพี่เขย กินสองเฒ่า เพิ่นต้ม เพิ่นต้มแล้วเพิ่นก็จะลาบให้คนป่วย
ลาบ
อันนี้เป็นลาบ
ซอยลาบด้วย
ซอยลาบง่ายๆ พี่น้อง หลาน ลูกชายกับลูกไผ่บ่เข้ามาบ่มื้อนี้
เข้ามามื้อนี้ว่าสิบ่เข้ามานะ
บ่เข้ามา เด็กน้อยเขาอยู่หน้าท่านผู้ชม เอานะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ คืนนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ FC กะถามกะรอนะครับผม เซียนดินนะครับ งวดที่ผ่านมานะ เพิ่นให้ 65 ให้ล่างไปบน หลักร้อยมา 3 นะครับ เวลาก็ได้ฝ่าวทายพี่น้อง กำลังจะมืดแล้วล่ะ
กำลังจะมืด
FC กะถามกะรอนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าอาจจะบ่ได้ยินเสียงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตอนนี้บ่ได้ไปหาเพิ่นอยู่บ้านนะครับ เพิ่นทำงานท่านผู้ชม เพิ่นทำงาน แล้วเพิ่นบ่ได้อยู่บ้าน แล้วก็บ่ค่อยมีเวลา ก็เลยบ่ได้คุย บ่เป็นหยัง เพิ่นส่งมาให้แล้ว บ่าวเฒ่าก็จะลงให้เลยนะครับ เอฟซีรอหลักร้อยเซียนดิน งวดที่ผ่านมาครับ 65 ให้ล่าง แต่ว่าไปบน 56 หลักร้อยก็มา 3 นะครับ เอฟซีถามกันเข้ามาหลายนะครับ จังไปชมไปฟังนำกัน นี่เพิ่นต้มง่ายๆ พี่น้อง ต้มง่ายๆ หัวปลา
หัวปลาบักใหญ่
กินกันสองเฒ่า
สองเฒ่า
กินสองเฒ่า
สองเฒ่า
บ่เอาหอม บ่เอาหอมโรยจักหน่อยบ่
ใส่อยู่
อันนั้นก็ลาบ
แต่สิข้าง
เฮ็ดพอถ้วยหนึ่ง
พอถ้วยหนึ่ง
เพราะว่าเพิ่นกินสองเฒ่าลูกชายกับลูกสะใภ้อยู่นา
สองเฒ่า นาบ่เข้ามา มื้อนี้
บ่เข้ามา
บ่เข้ามาละหาจังแปลงได้
นะครับ เด็กน้อย เด็กน้อยนอนอยู่นาท่านผู้ชมนอน แต่ว่าบางมื้อก็เขามากินข้าวอยู่บ้าน บางมื้อก็บ่ได้เข้ามา เอาท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้นะครับท่านผู้ชม เพิ่นส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวจะเขียนให้จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ เซียนดินนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ 65 ให้ล่างไปบน 56 ให้ตัวเก่าอยู่ที่พี่น้อง แต่ว่าให้ล่างไปบน หลักร้อยมา 3 เอาจังไปพ้อกัน นี่แหละง่ายๆ กินกันสองเฒ่า
สองเฒ่า
กับพี่เขย พี่เขยเพิ่นกับคนป่วย
คนป่วย
กินอาหารรสจัดบ่ได้ดอกพี่น้องนะครับ คิดฮอดยายอ้วนเนาะ
ฮอดยายอ้วนจะทำ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 11 กันยายน 2568 จะพาเอฟซี พาท่านผู้ชมครับ มารับชมเซียนดินนะครับ เอฟซีก็รอถามกันเข้ามาหลายนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาครับ 65 นะ เพิ่นให้ 65 ให้ล่างนะ ไปบน 56 ก็ถือว่าบ่เข้านะครับท่านผู้ชม แต่ว่าหลักร้อยเพิ่น หลักร้อยเดินดี หลักร้อยเดินดีมาหลายงวดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาหลักร้อยมา 3 3 มาหลักร้อยนะครับ <coughs> เอฟซีก็รอนะครับผม เพิ่นบ่อยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นไปทำงานนะครับ เพราะว่าบ่าวเฒ่านะครับ เลยบ่ได้เดินทางไปหาเพิ่นอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ช่วงนี้งานเพิ่นยุ่ง <coughs> นะครับ ก็เลยบ่มีเวลาโทร อาจจะบ่ได้ยินเสียงเพิ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วด่วนๆ นะครับ เอา คลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 12 กันยายน 2568 นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าคืนนี้ดึกแล้วนะครับ เอฟซีก็จะพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่านะครับ จะลงให้เช้าวันที่ 12 กันยายน 2568 นะครับ เอา งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะ เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้เลยนะ จะเขียนให้เอฟซีจังมาเบิ่งนำกัน บ่ได้ยินเสียงเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ คืนนี้พี่น้องบ่ได้เบิ่งเมนูนะครับ แวะตลาดได้ปลามาฝากพี่สาวนะครับ แล้วก็ว่ามาให้เจนึ่ง มื้อนี้ก็เลยเจลาวติดธุระท่านผู้ชมนะครับ ก็เลยพาไปชมครัวข้างเล้าบ้านพี่สาวนะ เป็นครัวง่ายๆ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกินสองเฒ่านะครับ ลูกชายกับลูกสะใภ้เพิ่นก็นอนนาพี่น้อง บางวันบางมื้อก็เข้ามา บางมื้อก็บ่เข้ามานะครับ เพิ่นเฮ็ดกินง่ายๆ สองเฒ่านะครับ เพราะว่าพี่เขยเพิ่นก็ป่วยนะครับ สามมื้อดีสี่มื้อไข้พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เลยตะวินเป็นเชฟต้มปลา <laughs> เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ เซียนดินนะครับ 16 กันยายน 2568 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งบนงวดนี้ 4 กับ 5 นะครับ 4 กับ 5 เลขติด 6 7 8 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 4 กับ 5 เลขติด 6 7 8 นะครับ เพิ่นจับคู่ให้ 46 47 48 หลัก 4 เน้นที่ 47 นะครับ หลัก 5 56 57 58 เอ้า 56 มาอีกแล้วท่านผู้ชม วงกลมที่ 58 นะครับ วงกลมให้สองคู่ชุดบนนะครับ หลัก 4 47 หลัก 5 58 ล่างนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 2 กับ 3 นะครับ เลขติด 8 9 0 นะครับ จับคู่นะครับ จับคู่ 28 29 20 เน้นที่ 28 นะครับ หลัก 3 38 39 30 เน้นที่ 30 นะครับ ชุดล่างเพิ่นย้ำว่า 28 กับ 30 หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมาชุดล่าง 65 ไปบนไป 56 นะครับ บนเน้นที่เอาสี่คู่ หาสี่คู่นี้ไว้ก็ได้ท่านผู้ชม ลอตเตอรี่ 47 นะครับ 47 กับ 58 แล้วก็ 28 30 นะครับ หลักร้อยงวดนี้นะครับ หลักร้อย 8 2 3 นะครับ หลักร้อย 8 2 3 หลัก 10 บน 4 กับ 5 <coughs> นะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบน 6 7 8 10 บน หน่วยบน <coughs> หลักหน่วยบน 6 7 8 นะครับ ชุดสามตัวนะครับ เพิ่นจับมาให้ 8 4 6 นะครับ 2 5 8 3 5 6 8 5 8 2 4 6 3 5 8 8 4 8 แล้วก็ 3 4 7 เดี๋ยวจะเบิ่งนะพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าเขียนให้อยู่ เน้นสองหาง 258 กับ 347 เพราะว่าชุดบนเพิ่นเน้น 58 กับ 47 บ่าวเฒ่าเขียนให้อยู่ จั่งมาเบิ่งนำกันนะครับ เอาเนาะพี่น้อง บ่ได้ยินเสียงเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะ พุ้นละเพิ่นว่าง เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นยากงาน ธรรมดาบ่าวเฒ่าก็ไปหาเพิ่นอยู่บ้านพุ้นละ เซียนดิน เพราะว่าเอฟซีก็ถามมาหลายว่าเมื่อใดบ่าวเฒ่าจะไปหาเซียนดินนะครับ ช่วงนี้เพิ่นติดงานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่นจะส่งมาให้ มาเบิ่งมาชมนำกัน นี่ท่านผู้ชม ชุดที่เพิ่นส่งมาให้ตัวน้อยแน่นะพี่น้องเนาะ เซียนดิน เอามาเบิ่งที่บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ ท่านผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดที่ผ่านมาให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมา 65 ให้ล่างไปบนนะครับ วิ่งบน 3 กับ 8 มา 3 พี่น้อง 3 ไปหลักร้อยนะครับ 3 ไปหลักร้อย นะครับ หลักร้อยนี่ครับ หลักร้อยมา 3 ท่านผู้ชม หลักร้อยมา 3 นะครับ จับคู่บ่เข้าดอกพี่น้อง นับให้ล่างไปบนก็ถือว่าไม่เข้านะครับ งวดนี้ให้มาแล้วนะครับ เซียนดิน 16 กันยายน 2568 เป็นแนวทางเด้อ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆ คือบ่าวเฒ่าว่า เลขเด่นเลขวิ่งบน 4 กับ 5 นะครับ เลขติด 6 7 8 นะครับ 46 47 48 56 57 58 นะครับ วงกลมที่หลัก 4 47 หลัก 5 58 ชุดบน ล่างเลขเด่นเลขวิ่งล่าง 2 กับ 3 เลขติด 8 9 0 28 29 20 38 39 30 หลัก 2 เน้นที่ 28 หลัก 3 เน้นที่ 30 เพิ่นว่าสี่คู่นี้หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ 47 58 28 30 สี่คู่นี้หาลอตเตอรี่ไว้ เอาพี่น้องเอฟซีที่รอหลักร้อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ หลักร้อย 8 2 3 งวดนี้นะครับ หลัก 10 บน 4 กับ 5 หลักหน่วยบน 6 7 8 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ถ้ามักตามนี้หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง 846 258 356 858 246 358 848 แล้วก็ 347 พี่น้อง เพิ่นเน้นสองหาง 258 กับ 347 เพราะว่าชุดบนเพิ่นเน้น 47 กับ 58 นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เซียนดินนะครับ แคปหน้าจอครับผม บ่ได้ยินเสียงเพิ่นก็บ่เป็นหยังนะท่านผู้ชมเนาะ พุ้นละเพิ่นว่างหรือเพิ่นกลับมาอยู่บ้านตอนใดพุ้นละ จึงจะได้พาไปหาเพิ่นอยู่บ้านพี่น้องนะ เพราะว่าทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็มีการมีงานนะครับ แล้วแต่ช่วงจังหวะว่างนะครับ โทรหาเพิ่น เพิ่นก็ว่าบ่สะดวกนะครับท่านผู้ชม บ่เป็นหยัง เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเซียนดินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ เลขคำนวณแน่ เลขธูป เลขฝันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ นะครับ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคือบ่าวเฒ่าว่า จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ นะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่ ไม่มีใครรู้นะครับ ว่าจะออกตัวไหนนะ เพิ่นให้มาเป็นแนวทางนะครับ งวดนี้เพิ่นก็เน้นมานี่นะครับ ชุดล่าง 28 กับ 30 หาลอตเตอรี่ไว้เลยเพิ่นว่านะครับท่านผู้ชม เอานะครับ เอฟซีก็รอถามกันเข้ามาหลายนะครับท่านผู้ชม หลักร้อยเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ หลักร้อยงวดนี้ 823 หลักร้อยเพิ่นเดินดี เข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้องนะครับ หลักร้อยเดินดี เข้ามาหลายงวด ชุดบนนะครับ ชุดบนเพิ่นเน้นให้ 47 กับ 58 ชุดล่าง 28 กับ 30 นะครับผม เอาบ่าวเฒ่าขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ